สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ LifeView รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับวิถีชีวิต และสถานที่ท่องเที่ยวทั่วประเทศไทย ซึ่งคุณอาจไม่เคยได้สัมผัส และนี่คือจังหวัดเล็กๆ ที่มีเกาะน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และมีผืนป่าอนุรักษ์ธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
และตอนนี้เนี่ยเราก็ขึ้นมาอยู่บนยอดเขาสแกกรังเรียบร้อยแล้ว มองจากด้านล่างขึ้นมาเนี่ยเหมือนจะสูงนะคะ พอขึ้นมาข้างบนเนี่ยสูงสูง สิ่งหนึ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยของการที่ขึ้นมายืนบนนี้เนี่ยเราจะเห็นด้านหนึ่งเป็นเมืองอีกด้านหนึ่งเป็นผืนป่า ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ฝั่งเมือง มองลงไปเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเมืองเป็นเมืองที่ยังมีขนาดเล็กอยู่ เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไม คนที่นี่เนี่ยเขายังคงวิถีชีวิตแบบเดิมๆอยู่ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน และนี่ก็คืออีกฝั่งหนึ่งของเขาสแกกรังค่ะ มองไปทางด้านนู้นจนสุดสายตาเนี่ยเราจะเห็นเป็นทิวเขานั่นคือผืนป่าห้วยขาแข้ง นี่คือความแตกต่างกันอย่างชัดเจนของทั้งสองด้าน และนี่คือเหตุผลที่แอมเลือกที่จะมาสัมผัสบรรยากาศที่นี่ค่ะ Uthai Thani
ที่วัดสังกัดรัตนคีรีนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรมากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล นั่นก็คือรอยพระพุทธบาทจำลอง และพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกนาถแห่งรัชกาลที่ 1 ด้วยค่ะ
และนี่คือบันได 449 ขั้นค่ะ ซึ่งเป็นจุดเด่นของที่นี่ และมีความสำคัญอย่างมากในช่วงวันออกพรรษาค่ะ โดยจะมีพระสงฆ์จำนวนมากนะคะ เดินลงมาจากด้านบนเพื่อไปรับบิณฑบาตประชาชนด้านล่าง เราเรียกประเพณีนี้ว่าพิธีตักบาตรเทโวค่ะ ซึ่งเสมือนการที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั่นเอง กิจกรรมที่น่าสนใจของเกาะเทโพนี่นะคะก็คือการปั่นจักรยานค่ะซึ่งที่นี่เนี่ยปกติชาวบ้านเนี่ยเขาปั่นกันเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้ว แล้วก็อย่างวันนี้เนี่ยรีสอร์ทที่มาพักเนี่ยเขาก็มีจักรยานให้ยืม แต่พอดีว่าไม่ค่อยถนัดปั่นจักรยานนะคะ
ก่อนที่เราจะเดินทางกันต่อนะคะ แอมอยากที่จะหาที่พักสำหรับคืนนี้ไว้ค่ะ และนี่ก็คือพญาไม้รีสอร์ทซึ่งเป็นเรือนแพริมน้ำบนฝั่งของเกาะเทโพ เกาะน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่แอมพูดถึงนั่นเองค่ะ
กิจกรรมที่น่าสนใจของเกาะเทโพนี่นะคะก็คือการปั่นจักรยานค่ะซึ่งที่นี่เนี่ยปกติชาวบ้านเนี่ยเขาปั่นกันเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้ว แล้วก็อย่างวันนี้เนี่ยรีสอร์ทที่มาพักเนี่ยเขาก็มีจักรยานให้ยืม แต่พอดีว่าไม่ค่อยถนัดปั่นจักรยานนะคะแบบสองล้อมันเหนื่อย โชคดีที่ที่รีสอร์ทที่แอมพักเนี่ยเขามีโกคาร์ทให้ยืมค่ะก็เลยไม่ต้องเหนื่อยเท่าไหร่ ไปกันเลย ที่เกาะเทโพเนี่ยนะคะจะมีสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นที่สำคัญนั่นก็คือวัดอุโปสถารามนะคะ
มณฑปแปดเหลี่ยมเป็นอาคารทรงยุโรป2ชั้นที่ตกแต่งผนังรอบๆอย่างสวยงามด้วยฝีมือของช่างชาวจีนค่ะ ดูเป็นเอกลักษณ์ที่มองเห็นได้ง่ายจากริมแม่น้ำสแกกรังค่ะ
ซึ่งวัดนี้เนี่ยสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นและในปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงความเป็นสถาปัตยกรรมแล้วก็ศิลปะแบบเดิมที่วัดเนี่ยอนุรักษ์ไว้อยู่และถ้าเราเคยคุ้นตากับพระบรมฉายาลักษณ์อยู่ภาพหนึ่งนะคะที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงประทับอยู่บนแพ นั่นก็คือแพหลังนั้นนั่นเองซึ่งแพหลังนี้เนี่ยนะคะตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยก็ยังไม่เคยนำขึ้นจากน้ำเลยแม้ว่าจะผ่านการบูรณะปฏิสังขรณ์บ้างแต่ว่าแพหลังนี้เนี่ยก็ยังคงอยู่ที่เดิม
ตลอดลุ่มน้ำสแกกรังนะคะ เราจะเห็นเรือนแพเนี่ยผูกโยงกันอยู่เรียงราย กลายเป็นสัญลักษณ์ของสายน้ำค่ะ แต่ที่นี่นะคะมีกฎหมายควบคุมจำนวนแพไม่ให้สร้างเพิ่ม จริงๆแล้วแอมว่าก็คงเพื่อทัศนวิสัยของแม่น้ำค่ะ แต่ในทุกฤดูน้ำหลากนะคะ ก็จะมีแพอย่างน้อย 1-2 หลังจมหายไปกับกระแสน้ำ ซึ่งแอมว่าอีกไม่นานเนี่ยภาพเรือนแพบนแม่น้ำสแกกรังก็คงจะสูญหายไปตามกาลเวลาด้วยล่ะค่ะ
และไหนๆวันนี้เราก็มาถึงนี่แล้วนะคะ เราก็จะต้องมาสัมผัสวิถีชีวิตชาวแพ ซึ่งวันนี้เนี่ยแอมนัดคุณป้าท่านหนึ่งไว้ เชื่อไหมว่าคุณป้าท่านนี้เนี่ยอยู่บนแพมาตั้งแต่เกิดแล้วก็ไม่เคยขึ้นมาอยู่บนบกเลย อยากรู้ว่าคุณป้าเนี่ยมีวิถีชีวิตยังไง ใช้ชีวิตยังไง เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณป้ากันนี่ อยากรู้ใช่ไหมว่าอยู่บนแพมันดียังไงตามมาเลย คุณป้าคะสวัสดีค่ะ อุตส่าห์พายเรือมารับด้วย บ้านคุณป้าอยู่หลังไหนคะเนี่ย หนูขึ้นได้เลยใช่ไหมคะ ฮึบ เห่าทำไมอะ <laughs> บ้านคุณป้าเนี่ยอยู่หลังตรงนู้นใช่ป่ะคะ
อันนี้แพค่ะ
อ๋อ เป็นแพย่างปลาแล้วมีแพที่นอน หลังถัดไป หนูต้องช่วยพายไหมเนี่ย นั่งเฉยๆก็ดีแล้วก็พอใช่ไหม <laughs> และนี่ก็คือวิถีชีวิตชาวแพจริงๆคุณป้า ปลาเยอะมากนี่คือปลาอะไรบ้างคะที่คุณป้าย่าง
อันนี้ก็คือสวายกับปลาเนื้ออ่อน
มันน่ากินมากเลยแล้วคุณป้าแบบ เอาย่างเสร็จแล้วไปขายเองไหมคะหรือว่ามีคนมารับซื้อเนี่ย
จ้ะ ขายเองมั่งขายเรือท่องเที่ยวมั่งชิมไหมชิมได้นะคะ
ชิมได้เหรอคะ
ดูที่อร่อยไหม <laughs> ให้ลองกิน
ต้องเป่าไหมเนี่ย
ไม่ละยังไม่ไฟยังเพิ่งจะติดยังไม่ร้อน
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อย ถ้ามีน้ำปลาซอย
ขอข้าวสวยจานนึงเนี่ย
<laughs>
<laughs> น้ำปลาด้วยนะ
น้ำปลาซอย
แล้วคุณป้าอยู่บนแพนี่มานานเท่าไหร่แล้วคะ
ตั้งแต่เกิดเลย
แล้วนี่นอนยังไงอะหรือว่านี่คือ
นี่อยู่นี่แพปลา
อันนี้แพย่างปลาแล้วแพนอนก็อีกหลังนึง
แพย่างปลา นอนอยู่นี่
อยู่มาตั้งแต่เกิดนี้ทำปลามาตั้งแต่ เมื่อไหร่คะ
แบบนู้นอายุ20นู่นเนี่ยตอนนี้61แล้ว
สาวๆเลยเนาะแล้ว
จ้ะ
รุ่นคุณปู่คุณย่าเราก็ทำมาอย่างเงี้ยคะแล้วก็สืบทอด
เขาทำมาแล้วเขาก็ สืบทอดมาเขา ล่วงลับไปแล้วเราก็ ต่อมาเรื่อยๆ
แล้วคุณป้าแบบไม่ได้ขึ้นมาอยู่บนบกบ้างเลยเหรอ ทำไมอ่ะ
ก็มันไงอยู่นี่มันใช้น้ำใช้ท่าสะดวกเราทำปลาใช่ไหม
มันไม่ชิน ค่ะ
ถ้าเราไปอยู่บนบกน้ำท่าเราก็ไม่ได้ใช้อย่างนี้อย่างนี้มันสบายสะดวก ที่นี่ก็ใช้ประปานะเนี่ยต่อมาจากบนบก
เราก็ ใช้ประปาใช้กินใช้อาบ แต่ว่าเวลาที่เราทำ
กองกิน ทำปลาแล้วก็ใช้อย่างเงี้ย
ใช้น้ำ ซึ่งน้ำมันก็ยังใสสะอาดอยู่เนาะ
จ้ะ
แล้วเวลาน้ำท่วมคุณป้าทำไงอ่ะ
ก็ถอยนู่นเลยหนีไปอยู่บนนั้น
มันลอยไปมั่งไหม
<chuckles> โอ้โหพังไปเป็นหลังๆแล้ว มันดูดอะน้ำมันดูดเวลาแรงมากนะมันดูดมิดลงไปเลยจมไปเลยเป็นหลังๆไปเป็นหลัง
ค่ะ แต่คุณป้าก็ไม่คิดจะย้ายขึ้นไปอยู่ข้างบนหรืออะไร
ก็มัน ไงเรามันอาชีพกันอย่างเงี้ยเราก็ไม่ชอบไปอยู่
เกิดที่นี่โตที่นี่เนาะ
ใช่ ไอจะไปถางป่าทำนาเขาเราก็ไม่ไหวแล้วแก่แล้ว
ก็เลยทำปลา
<chuckles> ทำอย่างนี้มันยังสบายเหนื่อยเป็นบางวันบางวันเราก็ได้หยุด
แล้ว รายได้ดีไหมคะ
ก็พออยู่ไปไม่ได้
ก็พอเพียง
โลดโผนฮะ พอกินพอใช้ไปวันวันนึง
แล้วก็เลี้ยงปลา ขายปลา
เลี้ยงปลามั่งอาชีพเสริม ก็เลี้ยงผักเลี้ยงปลาไปด้วย
หอมอ่ะ หิวข้าวแล้วอ่ะ จะว่าไปแล้วจริงๆอำว่าชีวิตแบบนี้มันพอเพียงเนาะมันสบาย
อ่า สะดวกสบายเราไม่ต้องไป เป็นลูกจ้างใครเขาก็ทำไปเป็นวันๆ
เจ็บจี๊ดเลย
<chuckles> เจ็บจี๊ดอะ
<laughs> จริงๆแล้วเหมือนกับมันทำให้อำคิดได้ว่า
อืม
วิถีชีวิตของชาวเมือง
นะ
อยู่กรุงเทพอยู่ต้องทำงานวุ่นวายเนี่ยมันวุ่นวายเพราะตัวเราเองมากกว่าเนาะ
อ่า อืม
อย่างอยู่แบบนี้เนี่ยมันก็สงบเงียบพอเพียง
ใช่ เนี่ย อ่า
ก็สบายดี
พอกินพอใช้ไป วันวันหนึ่งแต่จะไปเอาร่ำเรารวยอย่างกับเขาก็ไม่ได้ลองไปถูกหวยถึงจะรวยนะ
แค่นี้ก็พอแล้วสบายใจเนาะ
<laughs>
<laughs> ขอบคุณคุณป้ามากนะคะขอบคุณนะคะ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีค่ะจ้า
บ้านคุณป้าน่าอยู่มาก
จ้า
หนูมาอยู่ด้วยได้ไหมช่วยเลี้ยงปลา
ได้ ได้ <chuckles>
วิถีชีวิตที่น่าสนใจแล้วก็โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของชาวอุทัยเนี่ยก็คือศาสตร์การทำมีดค่ะ ร้านของช่างแขกเนี่ยไม่ได้ดังแค่ใน Uthai Thani ไม่ได้ดังแค่ในประเทศไทย แต่ว่าดังไกลไปทั่วโลก
250 กว่าประเทศทั่วโลก ใช้มีดจรยุทธ์หมดนะครับมีอยู่ 4-5 ประเทศเท่านั้นที่ไม่รู้จักมีดแล้วก็ไม่ใช้มีดหนึ่งในนั้นมีบ้านเราด้วย
วิถีชีวิตที่น่าสนใจแล้วก็โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของชาวอุทัยเนี่ยก็คือศาสตร์การทำมีดค่ะ จริงๆแล้วมีหลากหลายร้านมากมายที่ทำมีดแต่ว่าวันนี้แอมเลือกมาที่ร้านนี้เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีความโดดเด่น แล้วก็ร้านของช่างแขกเนี่ยไม่ได้ดังแค่ใน Uthai Thani ไม่ได้ดังแค่ในประเทศไทย แต่ว่าดังไกลไปทั่วโลก มีดของลุงแขกเนี่ยจริงๆแล้วมีราคาตั้งแต่หลักพันขึ้นไปจนถึงหลักล้าน ถามว่าน่าสนใจยังไงนั้น เดี๋ยวเข้าไปคุยกับคุณลุงกัน สวัสดีค่ะ ลุงแขก
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกคุณลุงนะคะ
ครับ
คุณลุงคะ มีดเต็มร้านไปหมดเลย คุณลุง เริ่มต้นตรงไหนก่อนดี เอาประวัติคุณลุงก่อนดีกว่า
ครับ
ว่าทำไมถึงแบบมาทำมีดหรือว่าเริ่มต้นยังไงคะ
เดิมลุงก็ทำตะไคร้เสร็จแล้วก็มาทำมีดแล้วก็ค่อยๆฝึกค่อยๆค่อยๆเรียนค่อยๆรู้ฝึกเรียนแล้วก็มีคนมาสอนลุงก็รู้เลยว่าเหล็กเนี่ยมันเป็นยังไงควรจะสั่งเหล็กที่ไหนที่ดีที่สุดของโลก ควรจะเข้าไฟกี่องศาเซลเซียสควรจะทำแข็งที่เท่าไหร่ เหล็กดาบอะไรควรจะใช้ชุบด้วยไคโตรเจนควรจะใช้ด้วยไขปลาวาฬควรจะชุบด้วยอากาศควรจะชุบด้วยน้ำมัน
แอมบอกก่อนเลยว่าคุณลุงเนี่ยจบแค่ป.4 เท่านั้น แต่ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ ด้านเหล็ก ด้านโลหะศาสตร์เนี่ย
โลหะศาสตร์ เคมีด้วย
สุดยอด แล้วหลังจากนั้นก็มาทำมีดเต็มตัว
ต้อง หลังจากนั้นก็ทำมีดก็ค่อยๆทำมาที่ลุงทำมีดมาก็30 ปีแล้วสินะ
ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าเพิ่งมาเข้าโอท็อปได้10 กว่าปี พอมีโอท็อปเขาก็เอาออกไปขายที่โอท็อปก็คนก็ติดตามมาแล้วโอท็อปก็เอาไปขายที่ฝรั่งเศสขายที่ดูไบ ขายที่ไปญี่ปุ่น
อันนี้เป็นเจ้าเดียวที่ได้รับเชิญจากรัฐบาลไทย
ด้วยแล้วก็ organize มาเชิญไปด้วย เป็นงานมีดโลกที่อีเย่อย่างเงี้ยเราก็ไป
ค่ะ
งานตลาดมีดแถว อเมริกาแถวฝรั่งเศสมันจะมีงานขายมีดโดยเฉพาะเนี่ยเราก็
ไปมาหมดละ
ไปเที่ยวไปดูไปขายไปลองดูมันก็ได้นะแต่ว่าลุงก็ทำไม่ทันแล้ว
ไปโชว์ แล้วมีดของช่างแขกเนี่ยต่างจากมีดของที่อื่นยังไงคะ
คือมีดช่างแขกเนี่ยจะออกมาเฉพาะงาน
ค่ะ
อย่างมีดจรยุทธ์เนี่ยมันเป็นมีดสำหรับตำรวจหน่วยกู้ชีพที่ใช้กัน ใช่ไหมครับสำหรับเอาไว้ทุบกระจกเวลารถตกน้ำเอาไว้ตัดสายบิซิเบลช่วยเหลือเขา
อ่า อ่า
เอาไว้สู้กับสุนัขเอาไว้
ค่ะ
แหวกวงล้อมอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับนะและอย่างมีดที่อยู่บนเรือเล็กก็จะอีกอย่างหนึ่งมีดอยู่บนเรือใหญ่ก็จะอีกอย่างมีดดำน้ำของหน่วยซิลก็จะอีกชนิดหนึ่งมีดเดินป่าก็จะมีดมันสารพัดนะครับมีดสำหรับแล่ปลา
ค่ะ ค่ะ
ก็อีกอย่างหนึ่งมีดสำหรับแล่เนื้อก็อีกอย่างหนึ่ง
คุณลุงทำหมดเลย
ก็ทำอยากจะทำอะไรก็ทำไปเขาสั่งก็ไม่ค่อยได้ทำทำเพราะความอยากทำมันจะออกมาได้สวย
อืม
มันต้องมีศิลปะแล้วมันก็ต้องเป็นศิลปินด้วย มันทำออกมาถึงจะสวยถ้าเขามาสั่งเหมือนกับว่าโดนกดดันแล้วมันทำอะไรออกไปไม่สวย
เราไม่ใช่ร้านขายมีดที่แบบว่าคุณลุงซื้อมีดเล่มนึงอย่างนี้ไม่ใช่ต้องสั่งต้อง
ก็ได้แต่ก็ต้องดูถามว่าถ้าว่าคุณเดินมาเนี่ยบอกช่างแขกผมต้องการมีดเล่มครับ
เป็นเฉพาะทาง
ลุงแขกก็จะถามว่าคุณต้องการมีดไปใช้งานกับอะไรครับ
อ่าฮะ
เขาบอกว่าจะเอาไปโชว์เอาไปโชว์ก็เล่มละ400-500หน้าบ้านเยอะแยะไปแต่ถ้าเอาไปใช้เนี่ยก็ต้องเชิญเลยครับใช่ไหมครับอย่างซามูไรเนี่ยมันต้องมีถึง4ตัวเงี้ย
ค่ะ
ใช่ไหมครับมีซากิซาชิวาซาชิอย่างเงี้ยควรที่อยู่ของมันก็อยู่ยังไงสู้บนหลังม้าควรจะใช้ตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คือมีทุกแขนงเลย
ครับดาบก็เหมือนกันนะครับดาบชาวบ้านเป็นยังไงดาบพลทหารเป็นยังไงดาบพระเจ้าแผ่นดินควรจะเป็นยังไงรูปร่างก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
การใช้งานก็แตกต่างกัน
การใช้งานก็แตกต่างกัน
อย่างมีดพกหรือมีดสั้นมีดจรยุทธ์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คุณลุงทำแบบได้ข่าวว่าเป็นเฉพาะบุคคล
ก็อย่างมีดจรยุทธ์เนี่ยมันเป็นมีดสำหรับตำรวจหน่วยกู้ชีพนะครับตำรวจเนี่ยในเครื่องแบบเนี่ย250
นี่คือ ค่ะ
กว่าประเทศทั่วโลกใช้มีดจรยุทธ์หมดนะครับมีอยู่ 4-5 ประเทศเท่านั้นที่ไม่รู้จักมีดแล้วก็ไม่ใช้มีดหนึ่งในนั้นมีบ้านเราด้วย
อย่างมีดจรยุทธ์ของลุงแขกเนี่ยเวลาที่คนมาสั่งทำเนี่ยจะต้องเป็นมือใครมือมันถูกไหมคะ
ใช่ของลุงแขกเนี่ยของใครของมันลุงแขกก็จะวาดมือของหนูก็จะอีก ของลุงแขกก็มือใหญ่กว่าแต่นี้หนูเอาของลุงแขกไปใช้ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ประสิทธิภาพในการใช้ออกมาก็ไม่เต็มร้อย
อ่า อ๋อ
และน่าสงสารที่สุดนะครับคนมือซ้ายหามีดใช้ลำบากมากก็ต้องมาวาดมือแล้วก็ใช้ นะครับมีดนี่มัน อยู่กับชีวิตประจำวันจริงๆนะครับ
พูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยอยากรู้จริงๆเลยว่ามีดของคุณลุงเนี่ยเต็มร้านไปหมดเลยมีเล่มไหนที่แบบสุดยอดที่มัน
ถามอย่างนี้นี่ไม่รู้จะตอบยังไงแล้วครับ อย่างตัวนี้ผมก็ถือว่าของผมสุดยอดแล้วนะครับเนี่ยอย่างตัวเนี้ย
<laughs> โอ๊ย
ครับเนี่ยเห็นฮะอย่างเงี้ยคาราบิกเนี่ยตัวเนี้ยก็
ค่ะ
40,000 นะครับ
40,000
ครับในถ้าเป็นคาราบิกผมว่าตัวเนี้ยสุดยอดแล้ว นะครับแต่ถ้าเป็นมีด
เกี่ยวคาง
แต่ถ้าเป็นมีดดำน้ำก็ต้องอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับมันก็สุดยอดไปอย่างนั้นใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นคาราบิกนี่
<laughs> ค่ะ ตัวนี้
ตัวนี้แน่เลยครับเนี่ยนะครับ อย่างนี้ขาดเลย
แล้วแบบข้างล่างนี่เรียกว่าอะไรคะคุณลุง
ไอตัวนี้เขาเรียกใบไม้เงินใบไม้ทองครับตัวนี้เรียกใบไม้เงินครับ ตัวนี้เป็นเหล็กดามัสกัสสองตัวเนี่ยทำก็ตัวหนึ่งก็เดือนกว่านะครับเนี่ย ไอตัวนี้สุดยอดในบรรดามีดพับนะครับตัวนี้สุดยอดเลยครับตัวนี้60,000ตัวนี้มันถ้าคนเป็นมีดคนใช้มีดจะรู้เลยว่าโอ้ยตัวนี้
ตัวนี้นะคะ มันสุดยอดยังไงคะวัสดุมันผลิตจากอะไร
วัสดุก็เยอะมากครับแล้วก็วิธีการผลิตก็ฝีมือครับ ตัวนี้มันจะมีทั้งหมด48 ชิ้น
โอ้โห
เนี่ยครับมีดเล่มนี้จะมีทั้งหมด48 ชิ้นแล้วก็ รวมเข้าไปเนี่ยครับใบก็น่ากลัวนะครับเนี่ยตอนนี้มันมีมูกุเม่ด้วยนะครับแล้วก็เป็นน็อต 14K ด้วยแล้วมีเขียวส่องด้วยเนี่ยของแท้เลยครับแล้วของจันเลยนะครับเนี่ย มีดตัวนี้ ใช้ได้ดีมากถ้าคนใช้มีดแล้วจะรู้เลยครับเนี่ย ยังไม่หมดครับยังมีครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับเนี่ยตัวท็อปนะครับเอาอย่างอีเนบ
โอ้ อีเนบอันนี้มีดคนไทยมีดคนไทย
ก็เป็นมีดคนไทยใช่ไหมครับมีดคนไทยมันก็จะมีราคา800มีราคาหมื่นกว่ามีตัวนี้ก็300,000ครับ
ตัวนี้300,000
ครับตัวนี้300,000เนี่ยครับทำไมอีเนบเมืองไทยเราทำไมราคาไม่ถึง300,000แล้วครับมีดนอกเรายังอัน 2-3 แสนได้ มีดเราก็ต้องอีเนบครับขายมาหลายเล่มนะครับไปทั่วแล้วครับอีเนบตัวเนี้ยสวยซะด้วยนะครับเนี่ย
คนไทยเนี่ยไว้ใช้ทำอะไรคะเวลา
อันนี้เดินป่าได้จริงๆนะครับเอาไว้ฟันไม้นะครับไว้ทำอะไรได้หมดเพราะว่า
อเนกประสงค์
ครับเพราะว่าเหล็กตัวเนี้ย ความแข็งของมันอยู่ที่น่าจะ50กว่านะครับขึ้น50กว่าขึ้นล็อกเวลนะครับ ความแข็ง ใช้ได้ครับตัวนี้น่าจะอยู่ไปถึง60อะครับเพราะว่าคลายเครียดเหล็กตัวนี้อยู่ที่175องศาเซลเซียส2ชั่วโมงครับ เหล็กตัวนี้ครับ อีเนบครับมีดคนไทยครับเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างถ้าเป็นมีดอีเนบก็ต้องอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นเหล็ก D2 นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ไม่ค่อยท็อปเท่าไหร่เป็นเหล็ก D2 ครับเป็นเขาควายเนี่ยครับ ตัวนี้เป็นดาบเขาเรียกดาบโจมตีครับ
ค่ะ
ดาบทางภาคเหนือคือเข้าไปฟันแล้วก็หนีเลยเนี่ยตัวนี้ครับคือดาบโจมตีครับดาบทางเหนือครับรูปร่างไม่เหมือนกันกับตัวเมื่อกี้นะครับ
เหมือนตามประวัติศาสตร์ชาติไทยเราเนี่ยเวลาที่มีข้าศึกบุกมา
ครับ
อันนี้จะไว้ซุ่มโจมตี
ใช่ครับอันนี้สำหรับซุ่มโจมตีครับตัวนี้
แล้วอย่างถ้าเป็นมีดพกมีดสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆบอบบางอย่างหนูเนี่ย จะเป็นตัวไหนดีคะ
จริงๆแล้วนะถ้าใช้มีดให้ดีนะครับ ต้องจรยุทธ์ครับแน่นอนครับต้องจรยุทธ์ต้องฝึกต้องหัด
ค่ะ
มีดตัวนี้ครับ เนี่ย
อันนี้คือจรยุทธ์
ครับต้องใช้จรยุทธ์ครับ
นี่อันนี้หนูมีอันนี้ส่วนตัวของหนู
อันนี้ต้องคนใช้มีดเป็นแล้วเก่งแล้วแล้วก็สวยด้วยแล้วมันมีคุณค่าด้วยครับอันนี้เป็น ปะการังนะครับเป็นหมื่นปีนะครับ
อันนี้ของหนูไม่ใช่เหรอ
<laughs>
นะคะหยิบมาจากตู้นะคะอันนี้เป็นปะการังซึ่ง
ครับ
ด้ามเป็นปะการังแล้ว
ครับแล้วก็ตัวนี้ก็เรียกมูกูเม่ครับ
มูกูเม่คือลายเหรอคะ
ครับ มันเป็นของนำเข้าจากอเมริกานะครับน็อตเป็นน็อตทอง 14K เป็นเหล็กดามัสกัสลายสวยครับและตัวเปิดนี่ก็ใส่ทับทิมเข้าไปด้วยครับ
แล้วก็ที่พูดคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยรู้เลยว่าลุงแขกเนี่ยคือไม่ได้ทำมีดเพื่อเป็นศาสตราวุธหรือว่าการใช้งานอย่างเดียว คือที่เห็นเนี่ยมีคนซื้อมีดของลุงเนี่ยไป สะสมแล้วกลายเป็นงานศิลปะไปแล้ว
ใช่ครับใช่จริงๆแล้วมีดผมเนี่ยต้องซื้อไปใช้นะครับไม่ใช่ซื้อไปเก็บ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวยนี่คือของแถมครับแต่การใช้งานนี่ก็คือ
อ๋อ
ผมจะเน้นเรื่องการใช้งานก่อนครับมีดผมเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ
เรียกได้ว่าเรื่องราวของช่างแขกนั้นมีความน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ ในความรู้สึกแอมเนี่ยผู้หญิงกับมีดเนี่ยดูไม่ค่อยจะเข้ากันสักเท่าไหร่เลยค่ะ แต่แอมมองว่ามีดของช่างแขกเนี่ย พิเศษกว่าการใช้แค่เป็นอาวุธนะคะ เพราะว่ามันคืองานศิลปะที่ควรค่าแก่การชื่นชม หรือเก็บสะสมเป็นอย่างมากเลยค่ะ อยากจะบอกว่ามีดของช่างแขกเนี่ยนะคะ มีราคาถึงหลักล้าน ถ้าให้เปรียบก็คงเปรียบได้กับภาพวาดของศิลปินชื่อดัง ที่ถึงแม้ว่าจะมีราคาสูงเท่าไหร่ ก็มีคนรอพร้อมที่จะซื้อมากมายเลยค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจในด้านการเรื่องมีด
ครับ
มาซื้อมีดกับคุณลุงแล้วคุณลุงสอนการใช้มีดให้ด้วยนะคะ
ถ้าไม่เป็นก็ต้องสอนนะครับจะได้ใช้ได้
ก็ต้องสอนนะ โอเค
อย่างน้อยก็ต้องถูกต้องอย่างที่สอนให้หนูเนี่ยนะครับ
อย่างหนูมาเรียนกับคุณลุงนี่ได้เลยไหมคะ
ก็ได้ครับมันก็ต้องดูว่ามีดอะไร
งั้นเดี๋ยวฝากเนื้อฝากตัวสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอบคุณลุงแขกก่อนแล้วกันนะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณทีมงานครับ
ขอบคุณค่ะแล้วก็เดี๋ยวเก็บก่อนไหมอะ
ไม่เป็นไรลูก
เริ่มเสียวๆแล้วเหมือนกันนะ
เรื่องราวการเดินทางของจังหวัดที่มีภูมิประเทศแบ่งแยกเป็น2แบบอย่างชัดเจน ยังไม่จบแค่นี้นะคะ ในสัปดาห์หน้าเราจะไปอีกฟากฝั่งหนึ่งของ Uthai Thani ค่ะ ซึ่งเป็นฝั่งที่จะทำให้คุณผู้ชมเคลิบเคลิ้มไปกับธรรมชาติ เรียกได้ว่าธรรมชาติที่นี่อุดมสมบูรณ์และหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นน้ำตก ภูเขา ถ้ำที่อยู่ในป่าลึก ติดตามชมกันให้ได้นะคะกับ LifeView